ครับ เราจะไปอาบน้ำกัน นะเชอรี่ ฝนหยุดตกชั่วคราวแล้ว กินน้ำด้วยอาบน้ำด้วยป่ะ อืม นู่น ป่ารอบๆเขา สองด้านไปนี้สองกิโลแล้วครับ ไปกลับก็นู่นสี่กิโล อืมไปเชอรี่ เดินเดินเดิน อืม อืม ไปไป <laughs> ไป <laughs> มีมี ไปไปไปเฮ้ย อืม เดิน เสียงควายคือเงียบแท้ ไปไป เจอ <laughs> คนเลี้ยงควายคุยกันครับ ตื่นช้าง <laughs> ไปไป <laughs> ครับผม โอเคครับ